สวัสดีมากมายค่ะ พบกันอีกครั้งทรายค่ะ และนี่คือช่อง Wares Sine ค่ะ พบกันทุกวันศุกร์แบบนี้นั่นก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ในรายการ Wares Sine the Series of Cake ค่ะ ก่อนจะเดินทางเข้าสู่ EP ที่ 12 ของ Wares Sine the Series of Cake สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Wares Sine เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe ให้ก็ยังดีนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะขอบคุณมากมายก่ายกองเลยนะคะ แล้วก็มีเหตุผลด้วยที่ทำไมจะต้องกดติดตามไว้ก็เพราะว่า ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ซีรีส์ตอนใหม่ๆของทรายยังไงล่ะคะ เข้าสู่ 6 ข้อผิดพลาดในการทำสปันจ์เค้กกันนะคะ มีเหตุการณ์อะไรบ้างและทุกคนเคยเจอแบบนี้ไหม อย่างแรกเลยนะคะ เค้กยุบตัวในระหว่างอบ อาจจะเกิดจากตอนที่เรากระแทกพิมพ์อบแรงๆค่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ไข่เก่าแล้วก็ตีไข่นานเกินไป และยังคงเกี่ยวข้องกับปริมาณน้ำตาลหรือว่าผงฟูที่อาจจะมากเกินไปด้วยนะคะ 2 ค่ะคือเค้กที่ได้นะมีลักษณะขนาดเล็ก อันนี้ไม่เกี่ยวกับใส่พิมพ์อบขนาดเล็กนะคะ ก็คือเกี่ยวกับปริมาณผงฟูที่น้อยเกินไปค่ะ หรือว่าทิ้งเค้กไว้นานเกินไปก่อนที่จะนำเข้าเตาอบนะ ตีไข่ไก่ใช้เวลานานมากเกินไปหรือน้อยเกินไปค่ะ การทาเนยที่พิมพ์อบมากเกินไปก็สำคัญนะคะ ทำให้เนื้อเค้กลื่น เพราะเค้กสปันนะคะ เขาไม่ค่อยชอบความมันสักเท่าไหร่ ต้องระวังเรื่องการเตรียมพิมพ์อบไว้ด้วยนะคะ 3 ค่ะ เปลือกเค้กหนาเกี่ยวข้องกับปริมาณน้ำตาลที่น้อยเกินไปค่ะ ตีไข่น้อยเกินไปไหม ผงฟูน้อยเกินไปหรือเปล่า ที่สำคัญคือใช้อุณหภูมิในเตาอบน้อยเกินไปค่ะ ก็คือเค้กหน้าแตกค่ะ เช็คส่วนผสมก่อนนะคะว่าเรามีส่วนผสมที่ข้นเกินไปหรือเปล่า หรือว่าใช้ไข่ไก่มากเกินไปก็เกี่ยวนะคะ น้ำตาลในเตา เอ้ย น้ำตาลน้อยเกินไป อุณหภูมิในเตาอบสูงมากเกินไปค่ะ 5 คือเนื้อเค้กหยาบก็คือผงฟูมากเกินไป ตีไข่มากเกินไป น้ำตาลมากเกินไป ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในสูตรที่สมดุลนะคะ พอได้เนื้อเค้กที่หยาบนะ สิ่งที่ได้ตามมาก็คือ เนื้อเค้กจะแห้งแล้วก็ร่วนมากค่ะ ทรายเองเคยเจอด้วยตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถประยุกต์เป็นเมนูอื่นๆได้กรณีที่อบเนื้อเค้กออกมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้ก็สามารถที่จะแปลงไปเป็นเมนูอื่นได้เลยสำหรับคนที่ทำเป็นเค้กปอนด์นะคะ 6เนื้อเค้กเกิดรูหรือว่าโพรงอากาศไม่สม่ำเสมอ ผสมส่วนผสมไม่เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมข้นมากเกินไป แล้วก็ใช้ไข่ไก่น้อยเกินไปนะคะเอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าหลักๆของการทำเนื้อเค้กสปันนั้นก็คือเราจะต้องใช้ไข่ไก่ที่สดค่ะ แล้วเป็นไข่ไก่ใหม่ ส่วนทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องดูส่วนผสมแล้วก็อัตราส่วนอื่นๆที่จัดสมดุลให้พอดีกันนะคะ จะได้ช่วยลดปัญหาการเกิดข้อผิดพลาดที่เราเจอทั้ง 6 ข้อนี้ได้ แล้วก็การทำเบเกอรี่นะคะ เกี่ยวข้องกับเตาอบทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็คเตาอบแล้วก็อุ่นเตาอบให้ได้ที่พร้อมที่จะ นำเข้าไปอบก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะทุกกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนของการเตรียมเตาอบล่วงหน้า ทั้งนี้มันช่วยเราได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องฝึกฝนบ่อยๆ แล้วก็เข้าใจอุปกรณ์ของเราด้วยนะคะ ว่าเขาทำงานกันแบบไหนค่ะ และนี่ก็คือ 6 ข้อผิดพลาดในการทำสปันเค้กนะคะ ที่ทรายได้ค้นคว้าแล้วก็รวบรวมมาสรุปให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ มีประสบการณ์ส่วนตัวของทรายบ้างนิดเดียว <laughs> ลองนำไปทำดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนื้อหาแบบนี้สามารถที่จะกดไลค์ให้กำลังใจทรายได้นะคะ หรือว่าเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็สามารถที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เขากำลังเป็นมือใหม่หัดอบได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีคำถามก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วทรายจะมาตอบให้ในตอนจบของซีรีส์เรื่องการทำเค้กนี้นะคะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางด้วยละกันนะคะสำหรับแฟนเพจ Facebook นะ Waresine Baking Studio ค่ะ เพจนี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจ อยากจะเรียนทำขนมแบบคลาสเรียนส่วนตัวนะคะ private class นั่นแหละค่ะ หรือว่าเป็นแบบออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามแล้วก็กดติดตามไว้ได้เลย มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆ หรือใดๆประมาณนี้นะคะ แบ่งปันให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะคะ และเร็วๆนี้นะคะจะมีเพจสำหรับนักช้อปปิ้งออนไลน์ มีขนมโฮมเมดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มและวัตถุดิบเบเกอรี่ที่เป็นสไตล์ง่ายๆ DIY นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามที่เพจ Waresine Bakery Cafe and Shop ด้วยนะคะ จบคลิปทรายมีของขวัญพิเศษสำหรับ FC ช่อง Waresine ฉลองครบ 1,000 Subscriber ค่ะทรายมอบคลาสเรียนทำขนมออนไลน์ฟรี ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่แฟนเพจหรือว่าแอดไลน์เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะกับทรายค่ะ แอดไลน์ที่ @c33qqrma หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นเพื่อนกันก่อนนะ เราจะได้ต้อนรับทุกคนเข้ากลุ่มเรียนทำขนมออนไลน์กับทรายนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่อีกครั้งสัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ จนกว่าจะจบซีรีส์เรื่องนี้นะ ย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Wares Sine เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe นะคะ พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ซีรีส์ใหม่ๆของทรายนะคะ ดูซีรีส์เรื่องการทำเค้กย้อนหลังได้ที่ playlist wares sine the series of cake ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ กด Subscribe นะ Subscribe Subscribe
Sorry ass DJ.